ก็สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สอง คลิปที่สองนะครับ ผมจะ อธิบายในเรื่อง เกี่ยวข้องกับการ จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้แล้ว แล้วเราจะทำยังไงกับสมาชิกนะครับ ต้องการให้เขาทำอย่างไรต่อไปกับสมาชิก สมาชิกทั้งหมดมีอยู่ เจ็ดถึงเก้า คนนะครับ ทีนี้มาดู เหตุผลที่ต้อง ต้องมานำเรียนให้ทราบนะครับ คือการ ผมเอาหมายเหตุตัวนี้มาเป็นประเด็นในการอธิบายนะครับ หมายเหตุการสนับสนุนปัจจัยการผลิตทั้งสี่ด้านนะครับ คือเรามีแผนจะผลิตสินค้าอยู่แล้วนะครับ สินค้าตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือบรรจุภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิ บรรจุภัณฑ์จาก มูลสัตว์ให้เป็น บรรจุภัณฑ์ชนิดอัดเม็ด แล้วก็ อัดเม็ดเป็นแบบอัดเม็ดมี ไร้ ไร้สารเคมีอ่ะ เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ แล้วก็การบริการ เรื่องโดรนที่เราวางแผนกัน ไว้นะครับ ทีนี้ การสนับสนุนปัจจัยทั้ง การผลิตก่อนนะครับ ทั้งสี่ด้าน เป็นการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเบื้องต้น และเป็นปัจจัยพื้นฐานในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้อง สมทบเพิ่มเติมเพื่อให้เกิด แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ครบทั้งสี่ส่วนตามหลักทำการเกษตรทฤษฎีใหม่คือ หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งร้อยละสามสิบขุดบ่อสระเก็บน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำฝนในฤดูฝนให้ให้ใช้เสริม และใช้เสริมการปลูกพืชในฤดูแล้งตลอดจนการเลี้ยงสัตว์น้ำและพืชต่างๆ ส่วนที่สอง ร้อยละสามสิบใช้เป็นที่ ใช้สำหรับปลูกข้าวเพื่อบริโภคในครัวเรือน ส่วนที่สาม ร้อยละสามสิบใช้สำหรับปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร ประยานใหญ่ ส่วนที่สี่ ร้อยละสิบใช้เป็นที่อยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์และ โรงเรือนอื่นๆ โดยสามารถยืดหยุ่นขนาดพื้นที่ในแต่ละสวนได้ตามความเหมาะสมของพื้นที่ ซึ่งในส่วนของแปลงนาข้าวเกษตรต้องดำเนินการปรับพื้นที่เองเพื่อให้มีข้าวไว้บริโภคในครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือหมายเหตุ หมายเหตุของคนที่มีพื้นที่นะ ที่คนได้รับจัดสรรพื้นที่ให้ทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่หนึ่งตำบลหนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ แต่ที่ผมมาอธิบายคือเอาโครงสร้างของงานตรงนี้มาให้กับสมาชิก คือสมาชิกทั้งทั้งทั้งหมดอ่ะ ผมจะใช้หลักการ อ่า ใช้คนให้ตรงกับงาน ผมพัฒนาเป็นให้ให้เป็นทฤษฎีใหม่ แนวคิดใหม่ คือไม่ต้องเข้ามาทำงานในพื้นที่ผม แต่ เมื่อคุณมีพื้นที่ในบ้าน ที่ทำแล้วก็ปรับพื้นที่เอา นะครับ ปรับพื้นที่เอา อาจจะมีส่วนที่ขาดแคลน อาจจะมีส่วนเพิ่มเติม อย่างบางพื้นที่บางสมาชิกนะครับ สภาวะปัจจุบันเขาเลี้ยงสัตว์ อย่างผมยกตัวอย่างเลยนะ พี่สาวผม เขาเลี้ยงสัตว์ เขาเลี้ยงหมูกับเลี้ยงไก่ นะ จุดมุ่งหมายของการทำ ผลิต การผลิตสินค้าในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคือปุ๋ย อัดเม็ด จากมูลสัตว์ ดังนั้น พี่สาวผมเนี่ยเขามีพื้นที่เลี้ยงสัตว์แล้ว และ เขามีบ่อน้ำแล้วนะครับ อันนี้คือมีแล้ว ในส่วนพื้นที่ของเขา อัตราส่วนก็คือมีที่ มีที่พักแล้ว มีโรงเรือนเลี้ยงไก่แล้ว มีโรงเรือนเลี้ยงหมูแล้ว มีแหล่งน้ำแล้ว ก็พื้นที่ว่างเราก็สนับสนุนเรื่อง ต้นพืชต้นพันธุ์พันไม้ เนี่ยตามข้อเนี่ยร้อยละสามสิบใช้สำหรับปลูก เอ้ยใช้สำหรับส่วนที่หนึ่งเนี่ย มีขุดสระเก็บน้ำเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูฝนและใช้เสริมในการปลูกผักในฤดูแล้งตลอดจนการเลี้ยงสัตว์น้ำและพืชต่างๆ พืชน้ำต่างๆ นี่เขาก็มีพื้นที่แล้วนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนเนี้ยไอ้ส่วนที่เขามีอ่ะเราจะต่อยอดนะครับ เราทั้งหมดอ่ะจะเอาขี้วัวของเขาขี้หมูของเขามูลสัตว์เขา เก็บไว้มาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ในฤดูที่ที่ ที่ไม่มีการ เก็บเกี่ยวอ่ะอืมเราก็จะเก็บสะสมไว้เพราะฤดูหนึ่ง พอถึงเวลาเราก็เอา มูลสัตว์ตัวเนี้ย มาทำเป็นอัตราส่วน ผสมในส่วนอื่นๆด้วยนะครับมันจะมีแกลบมีรำมี อ่า เขาเรียกวัตถุดิบที่มาเป็นส่วนผสม มีแล้วก็มาตั้งเป็น ที่ที่ผสมที่ที่ที่ทำเป็นมีเครื่องจักรไปผมจะจัดสรรเครื่องจักรไปให้ นะครับอันนี้คือ วิธีการประกอบการนะเราจะไม่เอาเข้ามาทำงานใน สถานที่ที่เป็นศูนย์รวม แบบแบบในพื้นที่โครงการเพราะพื้นที่โครงการยังไม่มีโรงเรือนอะไรเลยนะครับมีแค่เพียงบ่อน้ำ นะครับอันนี้คือพื้นที่ของพี่อ้วนนะครับเป็นพี่สาว เพราะเขาเลี้ยงสัตว์ การขาดแคลนปัญหาที่พบปัญหาของเขาคือ อาจจะขาดแคลนพันธุ์สัตว์อ่าเราก็ ดำเนินการ อ่าให้รำให้ทำ ทำแผนของทำแผนการเลี้ยงสัตว์แล้วให้ขอรับการสนับสนุนพันธุ์สัตว์จากปศุสัตว์จังหวัด หรือนะหรือเราจะจัด หาทุนซื้อสัตว์มาเอง ก็ได้ แต่หลักการและเหตุผลเนี่ย มันก็ต้องมีแผน แผนงานให้เกิดขึ้นก่อนเพื่อจะสู่เป้าหมายของ การนำ มูลสัตว์มาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ นะครับ อันนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของอีกคนนึงนะครับ เรามีแผนจะทำ ข้าวหอมมะลิบรรจุภัณฑ์เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่าง ผมขอยกตัวอย่างแค่คนเดียวก่อนนะครับ คนที่มีนาข้าว อย่างคนที่จะมาเป็นสมาชิกเขามีนาข้าวอยู่ ยกตัวอย่างหนึ่งคนคือเพื่อนที่อยู่บ้านโคกกราด ชื่อ เพื่อนวิจัยนะคือชื่อเขาชื่อเพื่อนวิจัยนั่นแหละ เขามีนาข้าวอยู่ประมาณยี่สิบไร่นะครับปลูกหอมมะลิล้วนๆ ปลูกหอมมะลิเป็น เป็นนาข้าวใต้หลังไอ้ใต้เขื่อนห้วยยาง เขาก็มีวัตถุดิบเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เขามีวัตถุดิบเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็เอาวัตถุดิบจากส่วนนั้นมามันเป็น ทำเป็นผลิตภัณฑ์ จากข้าวหอมมะลิเป็นบรรจุภัณฑ์ ให้มี ตราสัญลักษณ์ให้มีคุณภาพเกิดขึ้นให้มีอ่า เขาเรียกอะไรอะ ผลิตภัณฑ์ที่มี ความน่าเชื่อถือเกิดขึ้น ก่อให้เกิดมีหมายเลข ผลิตภัณฑ์ <coughs> นำไปสู่ผลิตภัณฑ์อาจจะมีมาตรฐาน นะครับ ไอ้สิ่งพวกนี้มันจะต้อง แบ่งส่วนหนึ่งมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ได้ไม่ได้มาทั้งหมด สมมติที่ฐานเกิดขึ้นเราต้องการผลิตภัณฑ์เนี่ย <coughs> ขออภัยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เราอาจจะเอาจากส่วนอื่นที่เป็นสมาชิก ด้วยกันที่มีนาข้าวเอามาเป็นส่วนผสมในข้าวให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนนั้นมีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกันนะครับ คนไม่มีก็ไม่เป็นไร คนคนไม่มีนาข้าวแต่มีขี้วัว มีขี้หมู ก็มา มันก็จะเป็นลักษณะเหมือน ร่วมกัน กับสิ่งที่ตัวเองมีเอามาร่วมกัน เราก็จะมีสมมติฐานเกิดขึ้นเราทำสูตร เราทำสูตรหนึ่งสูตรเนี่ย อ้าวสูตรบรรจุภัณฑ์อ่าบรรจุภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิเนี่ยข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พันธุ์นี้อ่า พันธุ์กอขออะไรเนี่ยต้องพันธุ์เหมือนกันเอาแบ่งสรรกันไปปลูก อ่านี่แหละแล้วเอาส่วนที่พันธุ์ที่ดีที่สุดที่เราคิดว่าดีสุดเนี่ยมารวมกัน และ ก็ทำเป็นบรรจุภัณฑ์ มันจะได้ปริมาณที่ ที่เห็นเป็นรูปร่างเกิดขึ้นที่เป็นจำนวนที่แน่นอน นะครับ เราไม่ต้องมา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 เสี่ยงกับการทำเยอะเกินไปทำน้อยเกินไป แล้ว อัตราการ ความเสี่ยงจากการ สูญเสีย อย่างเช่นเราทำน้อย เราทำมาก มันก็ไม่ได้เกิดผลกับเรา ทำมากเกินไปไม่ได้เกิดผลเพราะต่างคนต่างเอาส่วนที่น้อยมาทำงานทำร่วมกันนะครับส่วนที่น้อยแบ่งมาทำ เขาเรียกว่าพอกินพอใช้ แล้วก็ที่เหลือ แบ่งปัน หลักการคิดเศรษฐกิจพอเพียงครับ คือเรามีข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็นร้อยกระสอบเนี่ย ก็ถือว่าได้กินได้ใช้แล้วที่เหลือก็แบ่งปันกันมา ทำเป็น สินค้านะครับสินค้าของเราเนี่ย จะขายในเวลาที่ นอกฤดูกาล คือเวลาที่ที่ที่เขาเรียกว่าหลักการกลยุทธ์ทางการตลาดการค้าเนี่ยต้องมีขายของขณะที่ของขาดมันก็จะได้ราคาดีนะครับเราก็ใช้วิธีแบบนี้ นะครับหนึ่งสองอาจจะเข้าไปอยู่ใน ส่วนของ สินค้าที่อยู่ใน ภาค การการค้าใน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 พาณิชย์จังหวัดอาจจะมีแหล่งตลาดแหล่งอะไรที่เราสามารถจะถ้าเรามีคุณภาพดีเราสามารถที่จะ ส่งสินค้าเราไปแข่งขันการค้ากับตลาด ที่กว้างขึ้นได้นะครับ เรื่องที่สอง ขอให้เรา ทำสินค้าให้มีคุณภาพตั้งแต่ต้นก่อน นะครับ นั่นคือการรวมกลุ่มการทำการทำงานเป็นกลุ่มก็ต้องมีทุกคนมีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกัน นำสินค้าที่มีมาและคนไม่มีก็ใช้แรง นะ ใช้แรงงาน เราไม่ได้บังไม่ไม่ต้องบังคับให้มีนะครับ อันนี้คือข้าวต่อมา ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์จาก ปุ๋ยอัดเม็ด ปุ๋ยเนี่ยเราจะใช้มูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมูลไก่มูลเป็ด มูลวัว แต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเรานะ ผมคิดแล้วเอกลักษณ์ที่เด่นชัด ปุ๋ยชีวภาพคือผมจะใช้ เปลือกทุเรียน มาเป็นส่วนผสม เพราะมันจะมีกลิ่นของทุเรียน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของปุ๋ยเรา ผม ผมนั่งวิเคราะห์มานานแล้ว ทำไมปุ๋ย ปุ๋ยอัดเม็ดเนี่ย มันก็ทำกันเยอะแยะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนี่คือของเราสินค้าเรา ต้องมีส่วนผสมของกลิ่นทุเรียน ต้องมีส่วนผสมของ เปลือกทุเรียน แล้วมันต้องต้องมีกลิ่น ทุเรียนแน่นอน นะครับ ซึ่งสูตรเนี่ย มันก็ มันจะเป็นสูตรสำเร็จของเรานะครับ ทีนี้การทำสูตรเนี่ยมันก็ต้องมีการจดสิทธิบัตรลิขสิทธิ์เพื่อให้เกิด เป็นสินค้าของเราเองมีสิทธิบัตรมีลิขสิทธิ์สามารถจะเป็นสินค้าที่ มีความน่าเชื่อถือนะส่งผลให้ สินค้านำไปสู่สินค้าส่งออกได้ ถ้าเกิด คุณภาพของเราเป็นที่ยอมรับ นะครับ จะเป็นที่ยอมรับได้ไงก็ต้องไป มีกระบวนการ ตรวจสอบกระบวนการพิสูจน์เรื่องของเคมีวัตถุที่มีอยู่เรื่องของ อ่า อะไรวะสารที่มันเป็นประโยชน์กับพืชอ่ะ ก็เหมือน สารไนโตรเจน ออกซิเจนฟอสฟอรัสอ่ะ เอ็น พี เค นะฮะประมาณนั้นน่ะ แต่เราต้องต้องมีห้องแลบแต่ห้องแลบเนี่ยไม่ต้องไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลยเพราะว่า สถาบัน มหาวิทยาลัยมันก็จะ มี แหล่งที่ให้เราไปไปสามารถพิสูจน์ทราบได้ นะผมเป็นนักศึกษามหาลัย มหาลัยราชภัฏก็ก็รู้จักกับ ส่วนนี้ พอที่จะเป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้คือช่องทางหนึ่งที่เราสามารถจะพิสูจน์สิ่งของว่าเรา สิ่งของที่เราทำน่ะ ผ่านเกณฑ์ แล้วก็สามารถการันตีว่าสินค้าเนี่ยปลอดสาร อ่า ปลอดสารเคมีวัตถุเคมีได้ นะ ก็คนที่ทำก็เป็นสมาชิกของเราทั้งผู้บริหาร ผู้คนที่บริหารมันจะมีส่วนบริหารและส่วนปฏิบัตินะครับ ส่วนบริหารก็คิดคิดแผน งานแยกส่วนกันไปด้านคนด้านสินค้าด้าน การตลาดด้าน การส่งออกด้าน กิจการพิเศษอื่นๆนะครับ ก็มาคิดกันนะจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ใช้คนจัดการให้ตรงกับงาน แล้วคิดคือใช้คนจัดการให้ตรงกับงานคือบริหาร ไปบริหารคนให้ตรงกับงานแล้วคนปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน คนทำนาเราต้องให้เขาทำนา เขาเก่งทำนา คนเลี้ยงสัตว์ต้องให้เขาเลี้ยงสัตว์ เขาเก่งเลี้ยงสัตว์ แต่เขาขาดแคลนอะไรขาดเหลืออะไรเราก็มาทำเป็นแผน เขียนแผน เพื่อของบประมาณบางส่วนที่สามารถจะให้การสนับสนุนเราได้หรือไม่อยู่ที่การเขียนแผนครับ แล้วในเรื่อง เรื่องต่อมานะครับ ที่ผมจะพยายามจะพูดถึงก็คือเรื่องของการทำการบริการ คือเรามีผลิต เราต้องมีการขาย แต่ผมยังไม่พูดถึงการขายนะ พูดถึงการบริการก่อน คือถ้ามีสาม สามกระบวนการนี้เกิดขึ้น มันจะเป็นวงจรการทำธุรกิจที่สมบูรณ์ การบริการเนี่ยผมเน้น ผมจะใช้การบริการให้อาหารพืช บำรุงพืช ก็คือการให้ปุ๋ยนะครับ การให้ปุ๋ยพืชโดยการไม่การรับจ้าง การบริการคือการรับจ้างนี่แหละครับ แปลง่ายๆคือการมีเครื่องเครื่องจักรรับจ้าง แต่เครื่องจักรที่ผมจะใช้คือเครื่องโดรน คือการใช้เครื่องโดรนพ่น พ่นปุ๋ยนะครับ จากอากาศสู่พื้น จากข้างบนลงดิน จากจากฟ้าลงดิน จะใช้เครื่องโดรน แต่โดรนเนี่ยต้องไปใช้คนขับ ให้มีบัตรอนุญาตเพื่อจะขับโดรนได้ ไม่งั้นจะผิดกฎหมายนะครับ จะไม่สามารถขับโดรนได้ และเราสามารถที่จะไปบริการพื้นที่ที่ที่อื่นได้กว้างๆนะครับ มันก็จะเป็นค่าแรงได้ เอา เอาเป็นค่าตอบแทนกับคน อ่า กับคนทำงานได้นะครับ อย่างเรามีสมาชิกเจ็ดคนเนี่ย เรามีงานหนึ่งงานกับเรื่องบริการโดรนเนี่ย เราจะได้กำ เราจะได้ค่าแรงจากโดรนมาแบ่งปันกันนะครับ มาแบ่งปันกัน นั่นหมายถึงว่าทุกคนไม่ได้ขับโดรนทุกคน แต่คนที่ขับก็มีรายได้ และมาแบ่งปันกัน ทั้งเจ็ดคนนะครับ ทั้งเจ็ดคน คือการมีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกัน มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน ถ้าเสียหายก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ถ้าได้ก็ได้ ได้รับร่วมกันนะครับ นี่สิ่งที่จำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นนะฮะ นี่คือกระบวนการทำธุรกิจอย่างยุติธรรมและส่อ ส่อให้เกิดถึงความรับผิดชอบแต่ละคนมีเท่าเทียมกัน และเครื่องจักรพวกนี้จะเกิดจาก จากได้มาจากอะไรนั้นก็ว่ากันอีกที ได้มาจากทุนส่วนตัวหรือได้มาจากทุนส่วนรวมหรือได้มาจาก อ่า การเช่าก็แล้วแต่ แต่ต้องมาวางแผนกันนะครับ เครื่องจักรโดรนเนี่ยนะครับ อีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่คนทำนา มา มา มาวนถึงคนทำนานะครับ ผมไปดูสมาชิกอยู่คนหนึ่ง เขามีรถไถ อ่า เขามีบ่อน้ำ มีรถไถ เขามี เอ่อ เครื่องจักร เครื่องจักรรถไถ คนที่ขาดแคลน คนที่ต้องการนะครับ เราก็จะใช้งานเขาได้ แต่เครื่องจักรเนี้ย แม้จะเป็นของเขาก็จริง แต่การบำรุงรักษาระหว่างใช้งานในโครงการเรา จะต้องมีค่า ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาค่าแรงงานคน แต่ถามว่าเราจะเอาค่าแรงงานจากไหนนะครับ นี่คือปัญหาที่ต้องคุยกัน จากกองเงินกองกลาง กองกลางมาจากไหน กองกลางจากการขาย หรือกองกลางจากการวางทุนสำรองไว้นะครับ อันนี้หลักการบริหารต้องมีทุนเพื่อเป็นใช้ในการบริหารงาน เราก็ต้องมาคิดกันว่า แต่ละคนมีความต้องการจะทำให้เกิดกองกลางด้วยวิธีการไหนนะครับ แล้วเงินกองกลางก็ต้องได้รับคืน ต้องได้รับคืน ผู้ที่เสียไปก็ต้องได้รับคืนจากผลกำไรที่ค้า ที่การที่เกิดจากการค้านะครับ เกิดจากการค้าขาย มันจะได้เกิดความสมดุล สมดุลระหว่างการซื้อการ demand กับ supply ในเรื่องของหลักเศรษฐศาสตร์นะครับ คือมี demand ก็ต้องมี supply มีความต้องการขายอย่างเดียว มันไม่มีความต้องการซื้อมันไม่ได้นะครับ ไม่งั้นสินค้าที่เกิดมันก็จะไม่ไม่เป็นไปตามหลักหลักของการบริหารธุรกิจ ดังนั้นการคิดวางแผนที่จะทำมันต้องอยู่ในองค์ประชุมการประชุมคณะกรรมการทุกฝ่ายทุกส่วนให้รับรู้ถึงแนวทางปฏิบัติ ขั้นตอนต่างๆ มันต้องมีฝ่ายบริหาร จะต้องรู้แยกแยะให้ออกว่างานนี้เกี่ยวกับอะไร งานนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ ดังนั้นพูดที่มันเป็นส่วนบริหารเนี่ย ก็ต้องแยกแยะออกวิเคราะห์ให้ให้เป็นฝ่ายปฏิบัติเนี่ยเขาเป็นอยู่แล้ว เพียงแต่ขาดอะไรส่งเสริมอะไรสนับสนุนให้เขาไป ขาดอะไรส่งต้องการความปัญหาคือความต้องการอะไรทำนาขาดอะไร เลี้ยงสัตว์ขาดอะไร ขับโดรนขาดอะไร นี่แหละ มันเป็นผล ที่ผมจะขอ อนุญาตมาอธิบายนะครับ กับสมาชิกทั้งเจ็ดคนผมจะไม่ระบุว่าใครมากนะครับ แต่ผมจะส่งลิงก์วิดีโอเนี้ยให้ท่านไปฟัง ท่านมีความต้องการจะทำอะไรในพื้นที่ของท่าน ท่านก็มาจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนกับผม ยินดี แล้วก็มาอธิบาย วิถีชีวิตตัวเอง ในตรงนั้นในขณะนั้นต้องการทำอย่างไร นะครับ ผมจะส่งลิงก์นี้ให้ ท่านได้ วิเคราะห์ เพื่อ จะได้เป็นหนทางในการ คิดทำแผนงานร่วมกันกับผม อย่างแบบเป็นแบบแผนที่ แบบแผนแบบแผนที่มีแบบแผนนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้เกิดความเข้าใจใน รูปแบบ ของการจะนำคนมาจด ทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตามหลักแนวคิดของผมคือใช้หลักการใช้ตรงใช้คนให้ตรงกับงาน หาคนด้วยหลัก ห้า ดับเบิลยู เอช ก็คือ what where when why who ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร เอามาผนวกกัน ร่วมกันทำธุรกิจโดยใช้กลยุทธ์ การทำธุรกิจโดยไม่ต้องใช้เงิน ตามที่ผมได้ไปศึกษามาใน ระดับอุดมศึกษาหลักสูตรบริหารธุรกิจ เรื่องนี้เป็นวิชาเรื่องการตลาด เรื่องนี้เรื่องกลยุทธ์การตลาด นะครับ กลยุทธ์นี้เรียกว่าการลงทุนโดยไม่ต้องใช้เงิน ผมมี ตัว เขาเรียกว่าบทเรียนให้ให้ท่านให้ท่านฟังให้ท่านดูด้วยนะตัวนี้ถ้าท่านเข้ามาจะเข้าใจเลย นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ